สวัสดีครับ วันนี้ จะขอนำเสนอนะครับวิธีการ ทำ ภาพ cover ใน Facebook นะครับ ขนาดมันก็ นะครับมาตรฐานนะครับที่ใช้กับ Facebook เลยก็จะ ความกว้างก็ 851 พิกเซลนะครับ ความสูงก็ 315 พิกเซลนะครับ อันนี้ก็จะทำ ภาพ cover นี้ด้วยโปรแกรม Photoshop นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็มาเปิด Photoshop ขึ้นมาก่อนนะครับ รอสักพักหนึ่งนะครับ เครื่องผมมันช้า มัน ทำงานเปิดไม่ได้ปิดเลยครับ นะครับ หน้าตา Photoshop ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เราไปที่นะครับ ไฟล์นะครับ แล้วก็ New กับ New เสร็จแล้ว อันนี้ก็ให้ตั้งชื่อเรา อันนี้ผมจะไม่ตั้งนะครับ ขนาดนะครับ y ก็ 851 นะครับ 851 นะครับ ส่วนความสูง height ก็ 315 พิกเซลนะครับ หน่วยเป็นพิกเซลนะครับ ความละเอียดก็ไว้ที่ 72 นะครับ Color Mode ก็เป็น RGB Color นะครับ กดโอเค ก็จะได้หน้า ชิ้นงานมา 1 ชิ้นนะครับ เปล่าๆนะครับ 1 ชิ้นเปล่าๆนะครับ ทีนี้ ผมจะทำ ภาพที่มันเป็นแบบว่า เดี๋ยวนะครับ ผมจะทำให้มันเป็นเหมือน ภาพนี้นะครับ เหมือนภาพนี้แต่อันนี้ผม ย่อขนาด นะครับ ไปใช้กับ งานอย่างอื่นนะครับ ผมจะทำให้มันเป็นเหมือนภาพนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ จะมาใส่รูปภาพนะครับ โดยการที่นะครับไปที่ โฟลเดอร์ที่เรา เซฟรูปนั้นไว้นะครับ นี่นะครับ รูปผมอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็จะดับเบิลคลิกมา ไม่ใช่ นะครับ เราจะสามารถลากอย่างเงี้ยมาใส่เลยก็ได้นะครับ ปล่อย มาใส่เลยนะครับ ก็ใช้เครื่องมือ move tool นะครับ ขยับภาพ นี่นะครับ แล้วก็เอาภาพต่อไป นะครับ ภาพต่อไปผมจะเอาภาพนี้ก็ลากมาวางเหมือนเดิมนะครับ ใช้เครื่องมือ move tool เหมือนเดิม ครับผมจะเอารูปนี้มาไว้ทางด้านขวามือนะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับทำเหมือนเดิมไปเรื่อยๆแล้วผมก็จะเอาภาพ นี้นะครับ เอาไว้ นะครับกด enter นะครับ เหมือนเดิม Enter นะครับ อันนี้ ภาพเหล่านี้นะครับ เราสามารถไป ปรับขนาดมันได้นะครับโดยการที่ กด Ctrl T นะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นเส้นแบบนี้นะครับให้เราปรับขนาดได้ ปรับได้ นะครับกด Enter เส้นก็จะหายไปนะครับ Ctrl T ตรงนี้นะครับก็จะนะครับกด Enter เส้นก็จะหายไป ครับเสร็จแล้วรูปนี้ผมจะเอา รูปนี้ นะครับมันก็จะขึ้นมา Enter นะครับเสร็จ นะครับ อันนี้เป็นรูปของผมเองนะครับ เสร็จแล้วเราก็กด ไฟล์นะครับแล้วก็ไปที่ Save As ตั้งชื่อ ผมตั้งชื่อว่า xxx นะครับ เลือกที่จะให้มันอยู่นะครับผมเลือกที่ไปที่ Picture ตรงนี้นะครับแล้วก็กด เปลี่ยนนามสกุลไฟล์เป็น JPEG นะครับ แล้วก็กด Save โอเค กดโอเคอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเป็นการ เซฟรูปภาพของเราเสร็จแล้วเราไปดูครับ อันนี้ผมจะปิดไปเลย รูปเมื่อกี้เราก็จะมาอยู่ใน นี่นะครับเมื่อกี้ x x x รูปนี้นะครับได้นะครับ ก็ เป็นอันว่าเสร็จนะครับขั้นตอนในการทำภาพ cover แบบง่ายๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ